ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาเหรียญรุ่น2ของหลวงพ่อคงวัดบางกะพี้จังหวัดชัยนาทมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ นี่นะครับ จะมีทั้งหมด3เนื้อนะครับ เนื้อเงิน เนื้อทองแดงกระลายทอง แล้วก็เนื้อตะกั่วนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2500 นะครับ มีให้เพื่อนๆชม2องค์นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ข้างหลังจะเป็นอักขระล้อมอย่างนี้นะครับ ไม่มีพ.ศ.ครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เพราะว่าหายากกว่า พิมพ์ที่มีพ.ศ.นะครับ พบเจอน้อยกว่า หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน ปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อเอียก็เป็นศิษย์ สายปากคอมะขามเฒ่าอีกหนึ่งองค์นะครับ พระหลักพันกลางๆนะครับ คนพื้นที่จะเรียกว่าเหรียญตาโบนะครับ เหรียญตาโบ ครับเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ